เกี๊ยวซ่าเจค่ะ จานนี้ทำง่ายมากๆเลยนะ แทบจะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลย เริ่มต้นเราต้องเตรียมผักก่อน เพราะเราต้องสะเด็ดน้ำให้แห้ง ซอยกะหล่ำปีนะคะเราใช้เห็ดหอมสด แล้วก็แครอทนิดนึง แต่งสีนิดนึงนะ ซอยให้เล็กๆๆๆๆล้างสะเด็ดน้ำให้แห้งพักไว้ ทีนี้เราก็มาทำในส่วนของแป้ง แป้งก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผสมเกลือนิดนึงนะคะตามอัตราส่วนที่ให้ไป แล้วก็ใส่น้ำร้อน น้ำร้อนจัดๆเลยนะ คนคนคนพอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนปุ๊บ นวดนะคะให้เข้ากันนะ แล้วจากอัตราส่วนที่ให้ไปแล้วเนี่ย แบ่งเป็น 24 ก้อน นะคะ ปั้นกลมๆวางไว้ ใช้ไม้อะ คลึง นะคะ แผ่แป้ง นะคะ กว่าเราทำแป้งเสร็จก็คือ อันนี้เสร็จพอดีนะคะ น้ำไอตัวผักอ่ะของเราจะสะเด็ดน้ำแห้งพอดี พอแผ่เสร็จใส่ไส้ผักลงไปนะคะ จับจีบด้วยการพับครึ่งและจับตรงกลางก่อน แล้วพับข้าง ข้างละ4อย่างนี้ ง่ายๆ แล้วมันจะโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม เกี๊ยวซ่าเลิฟๆนะคะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งกระทะ อันนี้ก็ใช้กระทะเทฟลอน ใส่น้ำมันไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ กิ้งกิ้งกิ้งให้มันทั่วกระทะ วางลงไปสักประมาณ 2 นาทีนะ ไฟอ่อนๆนิดนึง 2 นาทีเสร็จ เราก็ใช้น้ำแป้งนะคะ คนๆๆๆให้ละลาย เทลงไปปิดฝาอบนะคะ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคแบบญี่ปุ่น ก็คือทอดผสมกับนึ่งนะ จะได้สิ่งที่เราได้คือด้านล่างเนี่ย จะมีความกรอบ นะคะ แล้วก็จะมี ความสุกตรงนี้ ในส่วนของน้ำจิ้ม นะ น้ำจิ้มกบก็จะประกอบด้วยโชยุนะคะ น้ำส้มสายชูหมักจากข้าว แล้วก็น้ำมันงา คนเข้าด้วยกันตั้งไฟนิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วจะใส่ขิงก็ได้ แต่กบชอบใส่ขิง ใส่ขิงแล้วก็งาคั่วนิดนึง ก็เรียบร้อย นะคะ ถึงขั้นตอนการชิม มันจะมีความกรอบด้านล่าง สังเกต นะคะ ทานกับน้ำจิ้มนิดนึง น้ำจิ้มจะมีความ เปรี้ยว นิดๆเค็มนิดๆหอมงา หอมขิง กบลืมบอกไป ในส่วนของตัวไส้ของกบเนี้ย กบใส่ขิงสับซอยไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น มันจะหอมขิงมากๆ ลองทำดูนะคะ กินเจไม่จำเจนะ